สวัสดีครับ จะเกิดอะไรขึ้น หากขณะที่เครื่องยนต์ของรถคุณกำลังร้อนจัด และคุณเผลอไปเปิดฝาหม้อน้ำขึ้นครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขณะที่นายสำรองปานแดงกำลังเดินทางไปทำธุระที่ชานเมือง ทุกอย่างดำเนินไปเหมือนกับทุกๆครั้งที่ผ่านมา แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อสำรองพบว่าความร้อนของเครื่องยนต์นั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างผิดปกติ สังเกตได้จากมีสัญญาณเตือนขึ้นจากไฟแสดงสถานะอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นที่บ่งชี้ว่าตอนนี้เครื่องยนต์ของเขากำลังร้อนจัด เพื่อเช็คดูความผิดปกติที่เกิดขึ้นเขาจอดรถบริเวณข้างทาง และไม่ลังเลที่จะเปิดฝากระโปรงรถเพื่อดูอาการของเครื่องยนต์รวมทั้งเช็คระดับน้ำในหม้อน้ำโดยที่ไม่รู้เลยว่าอันตรายกำลังจะเกิดขึ้น ในขณะที่สำรองพยายามเปิดดูหม้อน้ำจังหวะนั้นเองความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดันน้ำในหม้อน้ำซึ่งร้อนจัดพุ่งใส่หน้าของสำรองเข้าอย่างจัง สิ่งที่เกิดขึ้นกับสำรองบาดแผลที่เขาได้รับอาจจะมองว่าเป็นความประมาทเลินเล่อของตัวสำรองเองที่ไม่สามารถจะไปเรียกร้องความเสียหายจากใครได้ แต่ความเป็นจริงแล้วในกรณีนี้แม้ว่าผู้ประสบภัยจะไม่ได้ขับขี่รถในขณะเกิดเหตุแต่การได้รับบาดเจ็บจากหม้อน้ำระเบิดใส่หน้าก็เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องจากการใช้รถนะครับ ซึ่งผู้ประสบภัยมีสิทธิ์ได้รับค่าเสียหายเบื้องต้นจากประกันภัยด้วยเช่นกัน
ในกรณีลักษณะอย่างนี้นะครับ การที่ไปเปิดหม้อน้ำนั้นถือว่าเป็นการใช้รถ ดังนั้นผู้ขับขี่ที่ได้รับบาดเจ็บนั้นก็เป็นผู้ประสบภัยจากรถ จึงได้รับความคุ้มครองตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ซึ่งในกรณีนี้ก็ได้รับความคุ้มครองเป็นค่ารักษาพยาบาลตามความเป็นจริงไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหตุผลที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพราะว่าตนเองเป็นคนกระทำหรือเป็นฝ่ายประมาทเอง จึงได้รับสิทธิเพียงเฉพาะค่าเสียเบื้องต้นเท่านั้น เห็นไหมครับว่าพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถมีเจตนารมณ์ที่จะให้ความคุ้มครองกับบุคคลใดก็ตามแต่ที่ได้รับบาดเจ็บทางร่างกายหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตหรือทุพพลภาพจากการใช้รถ และการใช้รถที่ว่านั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าเฉพาะขณะที่ขับขี่เท่านั้น ยังรวมไปถึงในเรื่องของการใช้รถ ในเรื่องของการบำรุงรักษาในการดูแลรถ หรือในเรื่องของการที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับรถนั้นในฐานะที่เป็นยานพาหนะนะครับ
การใช้รถหรือผู้ที่ประสบภัยจากรถไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะการใช้ในลักษณะการขับขี่เท่านั้นนะครับยังรวมไปจนถึงการดูแลบำรุงรักษารถอีกด้วย หากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือต้องการรับความรู้เกี่ยวกับการใช้สิทธิ์ติดต่อได้ที่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดศูนย์ปลอดภัยคมนาคมสายด่วนหนึ่งสามห้าหก
ประกันรถจะเป็นที่สุดรับสายครับ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำในทุกเรื่องทุกข้อสงสัยในการใช้สิทธิ์และความคุ้มครองจากการประกันภัยตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถครับ
แม้จะเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยที่เกิดขึ้นจากการใช้รถทุกกรณี ผู้ประสบภัยก็สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลจากประกันได้เช่นกันนะครับ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเยียวยาความสูญเสียที่เกิดขึ้น สวัสดีครับ